ตัวแทนสักหนึ่งท่านเลยครับเชิญครับ
เหมือนเมื่อกี้เลย
คือฝากผลงานผมรู้นะว่าคุณแบ่งกันพูด
อ่า
แต่ตอนเชิญชวนเนี่ยคุณไม่ได้แบ่งกันมาใช่ไหม
อ่า
งั้นขอตัวแทนสักหนึ่งท่านเชิญเลยครับ
อ่า
เอาแฟรงกี้เลย
อ้าวครับก็ฝากด้วยนะครับรายการนะครับแจ๋วแซ่บเฟ่อร์นะครับร้านที่แบบว่าพี่ๆเขาคัดมาเนี่ย
อะไร
มันไม่ใช่รายการหรอ
เป็นงานเป็นงาน
เป็นงาน
งานงาน
เป็นงานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์เป็นการเปิดตลาดช่อง
งานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์
โอเคขอโทษขอโทษขอโทษงานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์นะครับคือใครๆที่เป็นแฟนคลับในทางสื่อโซเชียลนะครับแบบผมอย่างเงี้ย
3 อืม
พี่ๆเขาคัดมาให้แล้ว
ครับ
ก็คือใครที่แบบว่าอาจจะแบบบางที่มันอยู่ไกลเกินไปมาที่นี่เลยเซ็นทรัลเวสเกตบางนา
เออ สุดยอด
มาให้กินทุกร้าน
เซ็นทรัลเวสเกต
อะไรบางใหญ่
บางใหญ่
บางใหญ่ครับบางใหญ่
ขอโทษครับเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่
บางใหญ่
คุณต้องเข้าใจนะคนเราเปิด
ขอโทษครับ
Google Map แล้วขับอย่างเดียวไงไม่ได้ดูว่าลงที่ไหนไง
เฮ้ยพี่
คุณต้องเข้าใจเขานะ
อ๋อ
พี่รู้จริง
เออผมเข้าใจคุณนะแต่เราอยู่บางใหญ่นะวันนี้เซ็นทรัลเวสเกต
พี่รู้จริงพี่รู้จริง ใช่ ครับขอโทษนะครับเซ็นทรัล
เออผมเข้าใจคุณผมเข้าใจคุณ
ขอโทษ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 แต่ว่า
เออ ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่นะ
มุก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 
คุณโยนให้เขาพูดสดแล้วคุณอย่าไปคาดหวังเขาสิ
เออ
ต้องให้เขาก็ได้พูดไป
ไม่ก็พยายามช่วยน้องอยู่
อ๋อโอเคโอเคอ่ะต่อ
ตอนแรกคุยกันดิบดีว่าเอ้ยเดี๋ยวให้พี่ผมพูดได้หันมาปุ๊บอ้าวผมพูด
โอเคโอเค
ครับครับ
ยังเป็น
เมื่อกี้
ต้องฝาก
เซ็นทรัลเหมือน
จะส่งให้